โอ้พี่งามพี่งามพี่งาม อุ้ยพี่งามพี่งามบอกว่าพ่อแกล้งน้องทำไมอ่ะ พ่อแกล้งน้องหนูทำไมอย่าตีลูกฉันตะน้อย เจว่าชิวๆอยู่นะคะเนี่ย โอ้มีเสียงครวญด้วย
อย่าไป
ฮ่าฮ่าสู้กับ กบน้อยก็จ้องแม่อยู่ <laughs> ใช่ค่ะซนมากค่ะ
โอ้ เหนียววะ
เออสายหัวอีกเนาะ
ไปเลย
สายหัวอีกเนาะ ไปแล้วไปแล้วยกหางสีไปหาเจ้าแล้วตาน้อย โอ้ขาหลังขาเออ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  เออ เออ โดนพ่อแกล้งแล้วทีนี้เอาโดนพ่อแกล้งแล้วว่าอย่าดื้ออย่าดื้อ เออ <laughs> เวิงเวิงเวิง งามตาบอกพ่ออย่าแกล้งหนูบอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยถลายไปชนพี่งามแล้ว ถลายไปหาพี่งามแล้วดูพี่งามเอ็นดูน้องนะคะพี่งามเขากอดน้องแบบ โอ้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  แต่น้อยแต่น้อยไปหาต้นไม้เจ้าแล้วด้วยนั่น เจ้าต้องออกมาให้เขาเห็นก่อนเจ้าต้องออกมาให้เขาเห็นก่อน เออเออมีเสียงด้วยเออ เออ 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 เออแมวอยู่ไหนล่ะ เออ เออ เออทำสายด้วยแต่น้อย ดูนะพอน้อยโยกอยู่กับย่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งหางชี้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  มาทางนี้ลูกวิ่งมาทางนี้มาทางนี้ ดูพี่งามเอ็นดูน้องค่ะกอดน้องไว้กอดน้องไว้กอดน้องไว้ อย่าไปอย่าไปละอย่าไปอีละอย่าไปอีละอย่าไป เน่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 พี่งามจับหางแล้วพี่งามจับหางแล้ว เอาวิ่งไปก่อน เออเออบานนี้เอา เอา แต่น้อยระวังเตลิดไปทุ่งนาเขาเด้ออย่าเด้อ เมียวเมียวอยู่นั่นแหละ น้องงามตาเดี๋ยวก็เมียวเตลิดลงทุ่งนา จบเลยนะ
ไม่กล้ามาครับทุกคน
<laughs>
ทุกคนไม่กล้ามา
นี่
เรื่องเลย
<laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้ว ไหลก่อยไหลก่อย ดูพี่งามพี่งามโอ้ยโอ้ ดูพี่งามก็กอดน้องพี่งามก็ห่วงน้องเนาะ
ใส่เมียวอ่ะ
น้องวิ่งเนาะน้องวิ่งด้วยร้องด้วยไง พี่งามห่วงน้องนะคะแม่แม่ค่ะเอ็นดูน้องมากว้า ความสุขยายจอยค่ะวันนี้ วันนี้เรามอบอ่ารอยยิ้มให้ยายจอยนะคะโอ้ยตะเลิดทุ่งนาเด้อตะน้อยตะเลิดทุ่งนาเด้อ <laughs> ทั้งแบบทั้งกล้าทั้งกลัวน่ะ ทั้งกล้าทั้งกลัวเนาะ เออ แม่นเสียงหยังวะ แม่นเสียงหยังวะ เสียงหยังยะละ โอ้ยอย่าวิ่งมาหาแม่วะ โอ้โหโอ้โหดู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  พี่งามก็จะกอดน้องไว้อย่างเดียวเลยนะคะห่วงน้อง พี่งามห่วงน้องมากๆกอดน้องแบบเอ็นดูมากนะคะ เหนื่อยยังลูก
พักก่อน
พักก่อนพักก่อนลูก
พักก่อน พักสิพักก่อนพัก
แหน่ <laughs> โดนพ่อแกล้ง โอ้ยงามตาเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตีลังกาหัวขมำแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว วิ่งไล่พ่อแล้ว
ฉันไม่เห็นเธอฉันไม่เห็นเธอ ฉันไม่เห็นเธอ ฉันไม่เห็นเธอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่านเลยเนาะนะคะ อ่าวิ่งเข้าป่ามีเสียงด้วยงามตา แฮปปี้นะคะ มีเสียงด้วยนะเมื่อกี้ นะ พ่อแกล้งน้องไง ไม่เห็นพ่อไม่เห็นพ่อพ่อแอบอยู่กับเสาเออชนพ่อแล้ว <laughs> เก่ง <laughs> เป็นไงล่ะเขาทำเหมือนเขาไม่เห็นใช่ไหม แล้วเขาก็เหยียบเลย <laughs> วิ่งอ้อมเสาแล้วทีนี้เอา เอา เอาพ่อกับลูกวิ่งอ้อมเสาแล้วทีนี้ เอ๊ะ เห็นซนหากันแล้วค่ะแม่แม่ค่ะตอนนี้นะคะ สวัสดี เอ๊ะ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 พ่อไปป่าค่ะ ก็วิ่งมาก็อย่าวิ่งมาหาแม่วะเขา เนาะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว เฮ้ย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  ดูพี่งามพี่งามเอ็นดูน้องมากค่ะ
ออกเสียงด้วยสิลูกออกเสียงด้วยลูกออกเสียงด้วย ออกเสียงด้วยออกเสียงด้วย
เสียงอีอีสิลูก ดูพี่งามโอ้ พี่งามหนูโตแล้วนะลูกดูพี่งามก็เล่นเหมือนน้องเลยค่ะดูค่ะ เอ้ย อือหืออือหือ นี่อย่ามาซนแม่เด้อ <laughs> เออเออหมอบลงหมอบลงหมอบลงเจ็บลงเจ็บลง เจ็บลงลูกเจ็บลง โอ้โหขาหลังขาหลังขาหลัง ขาหลังนี่แบบไวมากนะคะ อืออืออือ งามตาบอกพ่ออย่าทำหนูแรง นี่ พ่อเหนื่อยแล้วนะอีกหน่อยคงวิ่งไปเล่นกับพี่วาแน่เลยงามตา สนมากค่ะแม่แม่นะคะเริ่มเริ่มโตแล้วเริ่มแบบ นี่ก็สองเดือนเดี๋ยวก็จะเข้าสามเดือนแล้วนะคะที่สิบหกจะถึงนี้เนาะ นะคะ
โอ้ย
พ่อเหนื่อยแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวพ่อบอกว่าหนูไปเข้าที่เถอะ
มัน มันเป็น
พ่อเหนื่อยแล้ว
สมุนไพรมันสิพัง
เบบี้กดเอามา ขอบคุณค่ะ เฮ้อ อือหืออือหือ หนูเมื่อยยังลูก อือหือขาหลังเขาไหม
โอ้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 คาราเต้ปะวะคาราเต้ปะวะ
เตะพ่อยางเดียวเลย เตะเอาเตะเอา อืมดูแม่ดูแม่ มาให้เขาเห็นก่อน เออเออมีเสียงด้วยเออ เออ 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 เออแมวอยู่ไหนล่ะ เออ เออ เออทำสายด้วยแต่น้อย